ดูวันนี้บาด ขึ้นยากขึ้นยากจะปลด ปลดยากก่อนนี่
อืม
ปลดยาก
มันยาก เป็นบางตัวบางตัว หวานน้อยเดียวแหละ
แต่ตัว
ถ้ามันจะยากก็คือตัวตีมันกิ้วๆยิ่ง กิ้ว มันจะยาก กิ้ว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  นี่เนาะ
อืม
งาม
ดูสองตัวเนี่ยผลงานเมื่อเช้านี้ ปลานิล ปลาย เหมือนกับปลานวลจันทร์
ใช่
พ่อก็เหมือนกับปลา เหมือนกับปลาบ้ากับบ่ใจ
ใช่บ้าดำ
ปลา น่าจะปลายี่สบเนาะ
ไปส้ม
น่าเป็นปลายี่สบ กี่กิโลโหนี่เราลองสั่งพอดิ
นี่ก็ เอาป่าใช่ไหม
นี่นะ
ป่าอย่างนี้
ไอ้ปลายี่สบไหม สองกิโลพอดีอ่ะ
โอ้วันนี้ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่อ่ะ
อืมเอาบดจ้างเอาไปเนี่ยจะได้
บ่ได้ปลาดุกบ่ได้พี่นี่
ว่าอย่าเอาไปตำน้ำพริก ปลาดุก
บ่เหลือได้หั่นสักตัวเลยกะตัวสองตัว ไม่เลี้ยงเอาไปหมดวันนั้นน่ะเอาก็ลืมแต่โอ้
เดี๋ยวเราก็ถ้าใส่มาที่ไว้
ครับครับเดี๋ยวใส่ม้าก่อนเดี๋ยวเอาไว้ให้ นี่สองกิโล
อันนี้ล่ะ
ดูปลานิลสิกี่กิโล ห้ามดิ้นนะลูก ห้ามดิ้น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  กิโล เจ็ดขีด กิโลเจ็ด กิโลเจ็ดสองกิโลสามกิโล สามโลเจ็ด สามกิโลเจ็ดสองตัวนี่สามกิโลเจ็ด
โล
ของจะเหลือประมาณสามกิโล
อืม
ได้
เข้าไป
ปลารวม เอาเลยใส่ถุงไปส่งเขา
รุ่นเดียว
เอางามๆหน่อยก็ได้ให้คม
ตัวนี้นะมันมีมีรุ่นเดียวกันมั้ย
นี่ก็ได้เออเดี๋ยวก็เลย
มันก็ใหญ่น้อย
ใหญ่ๆน้อยๆผสมกันไปฮะน่ะมันเอาไปลาบ กิโลหนึ่ง
ปลิงมันเหมาะกับ
เอาอย่าง
แต่ว่า
เอาปลาไปลาบอืมมันจึงเหมาะปลาตองนะ
แม่หันเห็นถ้วย
หวาน ฮะ
แม่หันเห็นถ้วย
มันหวาน
อืม ลาบมันถึงเหมาะปลานี่นะ แต่ต้องรู้จักวิธีเอาเนื้อมันนะ ทุบๆๆๆแล้ว ตัดหางแล้วก็เอา ช้อนขูดออกไปเลยมันจึงไหลออกเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะ
จ้างไปสองเจ้าเลยจ้ะ
อืมให้ลองไต่ด้วย
สองกิโล
ใส่หน่อย
อืม
ใส่ไปเถอะ ใส่อีก อ่า หอมแดงหอมขาวมาขายขายใกล้ๆปลานี่แหละ ใส่
เบาเนาะ ตัวลงลวง
ตัวใหญ่ๆก็ได้เออนะ
อ่ะ
พอดิกิโลใส่หน่อย
ให้ไปหน่อยมันป่านี่มันตั้งเสียงเทพเดี๋ยวกันใส่มันนะ
อืม หนึ่งกิโลใส่ไปหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันจังให้มันได้กิโลกันเดี๋ยวก็ว่ากัน
อืมตอนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
อืม
เอาย้องหนึ่งกลาง
เออกิโลพอดี
อืม อืม
ใส่ไปทำ แถมไปฮะน่ะ
อ่ะ อ่ะไปโลไป
กิโลไป
โลไป
นี่เท่ากันเลย
อืมเป๊ะ
กิโล
โลขีดอ่ะ แจกแถม ไม่กล้าใจดี
ไม่ฮะน่ะ
นี่เนื้อใส่ถุงเดียวกัน
กิโลกว่า อืมเดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ให้เขา เดี๋ยวโทรบอกเขา
เท่ากันนะอีกอะ
เท่ากันเป๊ะเลยเนาะ
นี่แผลนี่